โอเค
อาโรอาโร
ฮาโร่มาแล้ว
เปิดดิมัน
ฮะ
อาโรอาโร
เปิดไม่ได้ <laughs> อย่าอย่าเปิดไมค์ดีกว่า
สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับการแข่งขัน Kartrider ชิงเงินรางวัลห้าหมื่นบาทนะครับผม
กัน
เป็นการแข่งรอบแรก
เราจะมาไม่เหมือนเราเราจะมาป่วนการแข่งดีกว่านะ พี่ว่าเราเราไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปหวังเนี่ยคือไหนๆเราไม่ได้ออกเราไม่ได้ออก stream แล้ว เอาเลยไหม ห้านาทีแล้วนะ บอก แอด
มาแล้ว Discord นะคะ
โอ้โหส่งกันยับเลยส่งกันยับเลยอะ ส่งกันยับเลย เขากำลังเข้ามั้งโอเค เขากำลังเข้ามั้งแอดเห็นแล้ว เหรอ และแอดอยู่ไหน <laughs> แอดเห็นแล้วแอดอยู่ไหนอะ
พี่นนท์บอกดิเปิดไมค์คุยกันดีไหม
เปิดไม่ได้ ของพี่เปิดไม่ได้
อาโรอาโร
ตอนตอนตอนอัดมันเปิดไม่ได้ แอดเห็นแล้วอ๋อ เราแอดมาอีกทีก็ได้ครับรอ อืม โอเคมันกดเริ่มเฉยเลย <laughs> มันไม่รอเลยใช่ไหม โอเคไม่รอก็ไม่รอ โอ้โหพี่เขาก็พิงคอตอนเลยอ่ะ มึงดูแต่ละคันมึงดูแต่ละคัน ไอ้ซ่าน และพี่ไม่มีรถแบบเขานะ
โอ้พิงคอตอนสามพันเลย
อืม ก็เดี๋ยวพี่จะเสียสละให้ให้ให้เขาแบบนำไปเลยนะ
อยู่ที่สี่ก็ได้แล้วพี่นนท์
ขอขออนุญาตเงียบ
อ๋อมีคนเข้าไปเล่นในเกมแล้วสองคน หรือมึงเข้าไปแข่งไอ้สัตว์ หืมที่ห้าอยู่ไกลมากพี่นนท์ ขออนุญาตเงียบนะครับ
หัวใจเต้นตุบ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 
ไม่คือทีมนายแม่งยังไม่สร้างสักทีอะคิดดูดิ แอดมินยังไม่สร้างให้สักที
โอเคกู กูรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว
เข้าทัน
ไม่น่าเข้าทันดูดูจากทรง
จะเอียงไปมาทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอ
อ่ะกูกูรู้กูรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว อ่ะ รู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว เอาเองยังไม่แข่งอีกเหรอ
มันยังไม่ไอ้
แล้วดูดูพี่เขาตอนโอ้โหตอนแรกๆมาอย่างรถรถมอไซค์
ตัวละครเหมือนกันหมด
อืมตอนแรกมารถมอไซค์
ตัวละครเหมือนกันหมดอะไรหมด
อ่ะแล้วก็ต้องแคปด้วยใช่ไหม โอเค แคปเรียบร้อยแล้ว แคปอ่ะแล้วก็
พี่นอนต้องนั่งเป็นเพื่อนนายเลยเพราะว่ามันยังไม่สร้างสักที
อ่ะกูเอ้ยไม่ดิ โอเคแคปอย่างนี้โอเค เรียบร้อย มีอะไรอีกไหม <laughs>
พี่รอนพิมพ์ดิ ผมแพ้อะครับ
สี่ครับ ผม
แพ้นะครับ
ที่สี่ ครับ เอ่อเข้า
ไม่ทัน
เส้น ชัย ไม่
เตะออกแล้ว
ไอสัตว์ เอามันตีกูออกแล้ว
มันกดออกเลยแล้วอะ
โอ้โห
มาได้ ส่วนไลน์แอดก็
นะครับ
แอท แพลน บี E-Spot อ่า
โอเคฮะ
มาจะเนาะกลุ่มต่อไป
มาถึงคู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้
ของเรา ถูกต้องฟังปรังฟังพี่อีกแล้ว
คู่ท้ายสุดของคนนี้ผมไม่ได้กาดาไว้แต่ต้องบอกเลยว่ามีคนที่น่าจับตามองหลายคน
ยังไงใครสิ
คือเป็นการตีกันระหว่างเห็นไหมครับแม่ เอ็ม ซี Maxi กับ Little M
อ่า
มาอยู่ด้วยกันเฉยเลยเพื่อนกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน
เออ อ๋อคือต้องเพื่อรักหักเหลี่ยมโหดประมาณนั้นเลย
อือหือ พูดยากนะครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันแต่ผมรู้จักแม็กซี่มามากกว่า
ต้อง
หนูปอยเองค่านี่โอ้โหมาพร้อมอีกแล้ว
โอ้โห
คือความพร้อมผมบอกเลยว่าเป็น
ถูกต้อง
สิ่งที่สำคัญมาก
ถูกต้องอย่างที่บอกครับคือนักกีฬาทุกแขนงอย่างตอนนี้เกมถือว่าเป็น
ๆครับ
official แล้วว่าเป็นหนึ่งในประเภทของกีฬาเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเป็นนักแข่งการเล่นเกมสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือ element ของการเป็นนักกีฬา
ใช่ครับ
เรื่องของความพร้อมการเขาเรียกว่ามุ่งมานะความการซักซ้อมการมีสมาธิความมีวินัยมันก็คือกีฬาอีกประเภทหนึ่งแล้วคุณก็คือนักกีฬาอีกประเภทหนึ่งนั่นกันอ่า
ครับโอ้โหตอนนี้เอาท้ายเอาท้ายคุณผมขอลุยก่อนเลยนะครับ
อ่ะผมให้คุณก่อนผมมีแล้วผมมีในใจแล้ว
ผมไปที่ จริงแล้วเหรอ
จริง
ผมเอาไปที่ลุยไปที่ ซี อาร์ ต่อ
โอ้โห
ซี อาร์ ต่อคนนี้เรียกว่าขึ้นชื่อ
ผม ผมมาคนนี้ผมไม่รู้นะว่าเขามีชื่อเสียงเรียงนามยังไงแต่ผมเห็นชื่อเขาแล้วผมชอบมาก
อ่าอ่า อ่า
ก็คือคุณแทร็ปนี
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าตอนนี้คุณเลือกถูกต้อง
่ จริงเหรอ
คุณคนนี้เก่ง
ผมมาแบบฟิกยังกูเลยนะ
โอ้โห
วิ่งแบบพี่ตุ้นวิ่งแบบพี่ตุ้น
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยอ่า สายแบบแทร็ปแทร็ปหน่อยผมเห็นชื่อแล้วแบบแทร็ปเฮ้ยมันโดนใจว่ะชื่อมันโดนใจสายแทร็ปมา
ทับทรัปหน่อยนะครับ สองคนนี้ผมว่าเปอร์เซ็นต์การเข้ารอบเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่าสายเทิร์นไงสเกิร์ตสเกิร์ตนี
ดูกันว่า
่
ซี อาร์ ต่อของคุณกับแทร็ปของคุณเซฟเนี่ยนะครับ
อ่า
กับ ซี อาร์ ต่อผมเนี่ยใครจะลุยกันดีกว่าแล้วก็หรือว่าเป็นมามืดท่านอื่นๆแม็กซี่นะครับ
ของคุณเนี่ยอ่า มามืดมามืดเอ๊ะ
ฝั่งของ เอ็ม ซี Mercy หรือว่าจะเป็น ที เอช แซงนะครับที
อ่า
เอช แซง เอ็ม ซี Convert อะไรเนี่ยผมจะรอดูนะครับอาจจะมีสิทธิ์ได้
ถูกต้อง มาครับเราเริ่มไปครับสาม สอง หนึ่งกลุ่มสุดท้ายกำลังเริ่มขึ้นครับจะนอนมาดูว่าใครกำลังจะได้ตั๋วไปครับสี่คนสุดท้ายของวันนี้ของรอบในวันนี้ครับมาดูว่าใครจะได้ไปแล้วแท็บแท็บผมไปก่อนแล้วแต่ว่าคอสเฟิร์สโอ้โหหัวนำมาเอาแล้วเกาะกลุ่มผู้นำสาม สี่อันดับแรกยังค่อนข้างหนาแน่นอยู่ครับต้องรอดูสักระยะผ่านไปสักสี่ห้าโค้งครับมาดูแล้วจะเห็นผลมากขึ้นครับว่าระยะห่างจะเกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับเกมนี้มาแล้วไปเรื่อยๆคอสเฟิร์สกับแท็บขู่เป็นไงเป็นไงเป็นไงมาแบบคู่กันเลยนี่แหละสมกับเขาเรียกว่ากลุ่มสุดท้ายที่เราได้เลือกมาแล้วหมายมันปั้นมือไว้โอ
โอ้โห ครับ ครับ ครับมาจ้ริงๆครับเขาโค้งสวยแต่ตรงนี้ไม่มีโตจะพลาดหรือเปล่าตรงนี้โค้งสำคัญ
มามืดมามืดเอ
โอ้
้
โหผ่านได้โค้งสำคัญตรงนี้ผ่านได้ต้อง โตจะพลาดหรือเปล่าตรงนี้โค้งสำคัญ
มามืดมามืดเอ
โอ้โหผ่านได้โค้งสำคัญตรงนี้ผ่านได้ต้องวงเวียนนะ
้
เอ็ม ซี Config กำลังจี้ตัวแท็บมาแล้วแต่แท็บฉีกหนีฮะแต่ในโตไม่มีต่อเนื่องเลยครับดูครับ
ถูกต้อง
ในโตไม่มีต่อเนื่องอย่างนี้ต้องแก้เกมด่วนแล้วโดนแซงหรือเปล่า
แล้วมาแบบคู่เลยโอ้โหดูข้างหลังครับมาแบบติดๆครับแม่สำหรับคอนฟิกครับผมกับกองหน้าของต่อครับ
โอ้โห สามคนตรงนี้เบียดกันอยู่แถบยังนำอยู่แต่คอนเสียต่อนำมาแล้วฮะเสียต่อนำมาแล้วแถบบิ๊กฉีกหนีได้สวยอยู่ตรงนี
โอ้โห เอาครับมาแต่ว่าแทร็ปหูดูว่าบี้โค้งจังหวะเมื่อกี้คือเนียนกิ๊บเลยนะแต่จังหวะเบียดแบบเบียดแบบมิดเลยนะจังหวะใช้เหลี่ยมดีนะถือว่าเป็นโค้งที่ค่อนข้างกว้างแต่ว่าถ้าเหลี่ยมบังดีๆนี่คือก็โดนแซงได้เหมือนกันนะแต่
้ ใช่ครับแล้ว เอ็ม ซี Maxi กับ เอ็ม ซี Little M ตอนนี้สองคนนี้กำลังตีกันขับเดียวกันก็ตีกันอยู่นะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้ครับมีแค่สองคนที่กำลังขับแล้วขับเคี่ยวก็เอามาสามเฉยเลยครับแม่คอนเฟิร์สมาจากไหนครับโอ้ตามมาอย่างไวแต่ว่าตอนนี้ด้านล่างของทรัพทรัพของผมนี่ถือว่ายังมาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆโอ้นำแบบเกาะกลุ่มผู้นำ
มาสามครับ มา มาครับ ซี อาร์ ต่อโอ้โหตอนนี้แท็บตอนนี้แท็บยังนำนำไปไกลอยู่ฮะนำไปไกลอยู่แล้วตอนนี้โค้งนี้
แล้วอุ
ซีอาร์
้ย
ต่อพลาดไหมไม่พลาดนะสวยอยู่ครับโอ้ดูแต่จี้ค่อนข้างจะห่างนะแท็บแท็บค่อนข้างจะหลุดหลุดไปไกลมากๆแล้วนะฮะ
ถูกต้องเอาเริ่มเริ่มมีระยะเริ่มมีระยะขึ้นเรื่อยๆมาดูครับแล้วดูครับดูความต้องดูเนี่ยตรงนี้แหละคือ
โค้งสำคัญครับ
เนี่ยเราจะเห็นเราจะเห็นความนิ่งแล้วว่าใครนิ่งกว่าใคร
โอ้โหแล้วคอนเฟิร์สยังมีในโตอยู่
สะดุดนิดนึงมีสะดุดนิดนึงด้วย
ใช้ได้อยู่นะ
อ่าไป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 
แล้วแท็บมาเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับแท็บครับ
แล้วแทร็ปของผมมาแบบยังไงกำลังจะลบคำสบประมาทโอ้โอ้
แท็บ เอาเอาเอา
โอ้
โอ้ย
my god
เกมพลิกเฉยเลยครับ
what
แต่
what
แต่ยังดี เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ารอบ
โอ้ ผมกำลังพูดว่าอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ผมบอกว่าคุณแทร็ปกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ให้ผมฉีกกฎทุกอย่างที่เคยมีมาที่ผมได้ถูกแล้วว่าเป็นคนที่เชียร์ใครคนนั้นแพ้
โอ้
โอ้แต่โอเคอย่างนั้นก็เข้ารอบโอ้แต่
เดี๋ยวเราเข้ารอบ
เสียดายถ้าได้ถ้าถ้าที่หนึ่งนี่น่าจะแบบ
ยังมาดี ยังมาดี
พูดดูครับประมาณเศษเสี้ยววินาทีนะคืออาจจะดูสองนาทีสามสองสองวินาทีกับสามวินาทีอาจจะดูแบบหนึ่งวิแต่จริงดูจากเขาเรียกว่า detail ของวินาทีของวิลงไปอีกเนี่ยคือนิดเดียวนะ
จริงๆครับ
Scared of the dark? Nope. Have money, have heart? Yep. Narc? Nope. Shark? Yep. Gossip like a